ก็
เครื่องยนต์ถือว่าใสปิ๊งนะครับ
จะสะดุดใช่ไหม
ก็จะมีอยู่
ว่ายังไง
เรื่องหนึ่งที่ทางผมรู้สึกข้องใจก็คือเรื่องของความประหยัดนะครับ
มันเหมือน
ซึ่
จ่ายแล้ว
งจะทำให้ตัวเลขนั้นอาจจะต่ำไปกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของความฝืดเคืองของหัวฉีดนะครับ ที่มีตะกันไปเกาะ ตามผนังและเสื้อสูบของหัวฉีดนะครับ ถ้ารถคันนี้นะครับมีโอกาสได้ล้างหัวฉีดก็คงจะทำงานได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่านี้อีกมากมายทีเดียวนะครับ
อืม
รถคันนี้เป็นระบบ NGV tfc 4 นะครับ
แต่ที่เราขับ 90 80 90ไม่ได้มันสบายใช่ไหม
ก็
ตัวนี้ไป
เราได้ พิสูจน์กันมาแล้ว
ก็เราขับ 80 90ไม่ได้
40 กว่ากิโลนะครับ ยังคง
ไม่ได้
ตั้งแต่
กินน้ำมันไปยังไม่ถึงครึ่งลิตรนะครับ
ต้นไม่ได้
อ๋อก็คือถ้าลดลงมาที่80มันจะขับไม่ได้
แต่ ขับไม่ได้แบบนี้ขับไม่ได้
อ่ะ80อ่ะ80 ไม่ใช่ผมบอกพี่ว่ามันเป็นบางครั้งหรือเปล่าไง
ใช่ไหม
ไม่ตลอดเลยตลอด
คือพี่ต้องฟัง ตลอดงั้นผมกลับมาดูอ่ะ
เนี่ยตัวนี้ไม่เป็น ไม่เป็น เนี่ยจาก8ไป9เนี่ยเป็น พอขึ้นไป 100
แล้วผมไปทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรกับรถเลย
8 920ใช่
เหมือนผมใช้เวทมนต์เลยนะเนี่ย
แล้วก็ขึ้นเนินเนี่ย engine ขึ้นแล้วก็ดับทุกครั้งนั่นเอง
ลองดูดิมันขึ้นไหมปกติอย่างเงี้ยขึ้นไหม
ไม่อย่างเราไปปากช่องเนี่ย
เดี๋ยวเราไปปากช่องอะไรก็ได้เอาไหมพี่เอาไหม ผมก็อยากจะลองเหมือนกันว่ามันขึ้นยังไง
ไม่อย่างเงี้ยขึ้นไหมปกติอ่ะ
คือถ้าไป kick down อ่ะมันขึ้นเพราะว่าคันเร่งมันใช้เชื้อเพลิง2ตัว เขาเรียกว่าขับแบบเหมือนกับคนป่ามีปืนอ่ะแบบกูจะขับท่าเดียวกูจะยิงอย่างเดียวยิงโดนไม่โดนก็อีกเรื่องหนึ่งมันไม่ถูกหลักไงเพราะฉะนั้นต้องฟังผมบ้างว่าผมเนี่ยแนะนำอะไรไปบ้าง
อ่าอีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะเกี่ยวกับไอตัวตาแมวอะไรนะไอตัวเซ็นเซอร์อากาศอะตอนนั้นตรงที่เราทำไว้
หรือไม่งั้นก็ไอตัวที่
แต่เขาบอกเป็นทุกครั้งไงเขาบอกเป็นทุก
เปลี่ยน
อ๋อ
ครั้งไง
ไม่เป็นตั้งแต่เริ่มไปเลยนะครั้งแรกเลย นะครับ 80 90
ผม ECU ผมไม่ได้แตะเลยนะผมเจอแค่หม้อต้มเสียเนี่ย ท่านครับ
ครับ
คิดว่า สักกี่กิโล ถึงพอสรุปได้ครับ
น่าจะ50นี่ก็พอที่จะสรุปได้แล้วนะ
แล้วความเห็นชอบฝั่งนู้นล่ะ
เขาเห็นชอบด้วยไหมเราจะได้ทดสอบข้อระบบข้อต่อไป
เห็นชอบด้วยไหม
ในจุดนี้เพราะว่าถ้าระบบการประหยัดนี่เราค่อนข้างเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในจุดนี้ว่ามันมีการทดสอบให้เห็นที่ระบบน้ำมันแล้วนะ
ครับ
ถ้ามัน50เนี่ยมันไม่ถึงครึ่งก็แสดงว่าถือว่าใช้ได้แล้วนะ โอเคไหมครับถ้าเป็นไปตามนี้ไม่งั้นเราก็ต้องวิ่งจนกว่าน้ำมันถึง1 ลิตร
ครับ
ไม่ต้องถามเจ้าของ
ทั้งผมไม่มีปัญหานะถ้าเท่าไหร่ก็ได้
ถามเจ้าของรถก่อนว่าโอเคไหม
<laughs> ถ้าทุกคนมีเวลา ก็
ก็จะเริ่มข้อสองต่อไป
ผมยาวได้เลยวันนี้ฮะ
เริ่มในข้อที่สอง
ไอ้ข้อที่สองไม่มีอะไรครับมันไม่ใช่ประเด็น
ครับผม
คือประเด็นวันนี้เราตกลงกันแล้วว่ามาดูเรื่องความประหยัด
ครับ
ในส่วนที่ว่าเราอยากจะรู้ว่าตรงนั้นเป็นไงมันเป็นหน้าที่ของลูกค้า กับผู้ใช้เราปรับให้ได้ในทุกรูปแบบอยู่แล้วใช่ไหม ถ้ามันสะดุดช่วงไหนอย่างที่ผมเรียนให้ทราบอ่ะตามที่ผมมองว่ามันมาจากค่ามีเทนบางครั้งเติมก๊าซแก่มาแล้วมันเป็น เพราะผมยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยมันก็ไม่เป็นไง ฉะนั้นเนี่ย ในปัจจัยของค่ามีเทนนั้นนะผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับค่ามีเทนที่มาจากพม่านั้นนะครับค่ามีเทนอยู่ที่ค่า70นะครับ70ส่วนค่ามีเทนที่